สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าของวันนี้นะครับ ผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะว่ากิ่งมะเดื่อฝรั่งที่นะฮะทางสวน บ้านสวนวาสนาดีนะ ตอนนี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่เราได้ตอนกิ่งไว้แล้วก็พร้อมส่งนะ นี่คือหนึ่งตัวอย่าง นี่กำลังแตกกิ่งเล็กๆออกมาเลยนะครับ ตอนนี้เป็นกิ่งฝรั่งที่เรา ตัดออกมาแล้วก็ชำใส่ถุงแล้วก็แข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตก็คือเขาจะแตกยอดมาแล้ว อันนี้คือยอดเขานะตัวอย่าง อันนี้อันนี้ใบกำลังแตกแล้วอันนี้คือพันธุ์ แบล็กอิสราเอลนะครับ แล้วก็ โคดาต้านี่โคดาต้าของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะอันนี้เทเลซ่านะครับ ก็มีทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะเพื่อนๆกิ่งเล็กก็จะมาราคา อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ บางสายพันธุ์นะ แต่ว่า อย่างอย่างต้นนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูต้นนี้ต้นนี้แบ็กอิสราเอลแบ็กอิสราเอลนะ แบบนี้ก็ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องดีกว่าแป๊บนึงนะ อ่ะเสียงเบานิดนึงนะตอนไมค์มันเสียนะเพื่อนๆนะนี่คือเพียวสดเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอย่างเมื่อกี้นี่นี่ต้นนี้ความสูงขนาดผมอันนี้เอวนะเนี่ย ก็ประมาณนี้สูงประมาณสัก สามสิบสี่สิบเซนนะครับ ยอดแตกดีแล้วนี่เป็นแบ็กอิสราเอลนะ อันนี้ตัวอย่างนะเพื่อนๆ ถ้าตัวเล็กบางกิ่งนะจะเป็นเพราะบางกิ่งก็ เทเลซ่านี่ก็ไซส์นี้นะครับ หรือว่า อันนี้เป็น เอ่อ ไว้อิสราเอลดูแตกยอดแตกกิ่ง กำลังสวยแล้วเห็นไหมนี่ กำลังสวยเลยชำใส่ถุงแข็งแรงนะฮะคือแข็งแรงแล้วเพื่อนๆรับไปนี่ก็คือจะบอกว่า สามารถนำไปปลูกลงดินได้เลย แต่ว่าก่อนจะปลูกนะเพื่อนๆก็คือเอาไปพักตรงจุดนะเอาไปพักในร่มก่อนสมมติ ถ้าสั่งของแล้วได้รับของแล้วเนี่ย เอาไปพักในที่ร่มนะครับ มีแดดรำไร มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเนี่ยสักสามวันถึงเจ็ดวันก่อนก็ได้นะครับ เอา เอาแค่สามวันพออะก็คือได้เหมือนกัน แล้วก็ วันที่สี่เนี่ยเอาไปตั้งตรงจุดที่เราจะปลูกทิ้งไว้นะครับ แล้วก็รดน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ก็คือแค่พอชุ่มๆเช้าเย็นก่อนนะ ปล่อยให้ตัวต้นไม้เนี่ยเขาปรับสภาพให้ปรับสภาพ กับสิ่งแวดล้อมหรืออุณหภูมิที่เราจะปลูกณตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สัก จะให้ดีนะฮะก็คือ สามถึงเจ็ด วันแล้วแต่ใครจะสะดวกเราก็ ขุดนะครับปลูกได้เลย แต่ แนะนำนิดนึงคือตัววัสดุปลูกของผมเนี่ยคือเป็นดินหมักใบก้ามปูนะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยซึ่งหมักแล้วเราเอาเราเอามาปลูก เพราะฉะนั้นดินมันจะมีส่วนผสมแค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่าเขาจะค่อนข้างระเหยน้ำได้เร็ว โดยเฉพาะหน้าหนาวและหน้าร้อน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรดน้ำเช้าและเย็นนะครับ โดยที่ไม่ให้ชุ่มมากเกินไปนะเพื่อนๆนะ ก็ วางเสร็จตรงจุดก็ขุดเราก็ปลูก การขุดดินก็คือเราเตรียม ดินนะครับ ก็คือผสมปุ๋ยหมัก หรือใครมีใบก้ามปูนะครับ ก็ผสมลงไป ใครมีถ่านรองพื้นสักนิดหนึ่งก็ดีนะครับ แล้วก็ ขุดแล้วก็ปลูกมะเดื่อฝรั่งชอบดินโล่งๆนะครับ โปร่งใครที่เป็นดินทรายก็ถือว่าค่อนข้างดี หรือใครที่เป็นดินกรวดนะจากที่ผมนะมีหินไม่ต้องกลัวว่าจะปลูกไม่ได้นะครับ ก็คือดินแบบเนี้ยดีเลยแล้วก็มะเดื่อชอบด้วย ส่วนที่เป็นดินดำดินร่วนปกติ อันนั้นมะเดื่อจะค่อนข้างโตเร็ว ไซส์ขนาดนี้นะ เพื่อนๆปลูกประมาณเนี่ยประมาณสองเดือนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเขา กิ่งยอดเขาเนี่ยจะแตกขึ้นมาแล้ว พร้อมติดลูกเลยนะครับ รับรองว่าไม่เกินหกเดือนเนี่ยได้ทานลูกแน่นอน อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นกิ่ง เป็นกิ่งพานาซีนะพานาซี อ่าอันนี้เป็นพานาซีก็คือเป็นลูกลูกลายลายมันจะมีเขียวๆนะครับ ก็คือลูกสีเขียวแล้วก็ลายสีเขียวเข้มนะ ลูกที่หลายๆคนถามผมว่าเวลาผมลงรูปว่ามะเดื่อกิ่งพันธุ์อะไร เพราะว่าอ่า มันจะเป็นสีแปลกๆกว่าเขานั่นแหละ แล้วก็รสชาติก็คือจะเป็นหวานตัดเปรี้ยวนิดๆก็คือ เหนียวหนึบนะไส้สีแดง อ่ะอันนี้เป็น อะไรเอ่ยแบ็กอิสราเอลเหมือนกันกิ่งดูครับ กิ่งยอด อาจจะไม่เหมือนกันทุกกิ่งนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องทักไลน์ ทักไลน์ ไอ ดี บ้านสวนวาสนาดีนะครับ หรือเพจ Facebook นะครับของบ้านสวนวาสนาดี แล้วก็ทักข้อความมาก่อนคุยกันก่อน ขอดูรูปก่อนว่ามีต้นไหนแนะนำบ้าง สตาร์ทเริ่มที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อย่างแบ็กอิสราเอลนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆพร้อมอ่า <laughs> ราคาไม่รวมส่งนะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน อ่า ตัวนี้สองร้อยตัวนี้เป็นพานาซีนะครับพานาซีสองร้อยเออ อุ้ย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  นี่อะไร นี่ก็พานาซี อ่ะ นี่ตัวอย่างจินโอเฟนเออผมดูกัน อันนี้เป็น จินโอเฟนดูป้ายเฮ้ย อันนี้งงแล้วอันนี้พานาซีกับจินโอเฟนเฮ้ยนี่ต้อง นี่พลาดแล้วนี่ต้องเดี๋ยวไปถามเขาดีๆว่าป้ายมันคืออะไรกันแน่ อุ้ย เออจะล้มอีกแล้ว เออ นี่อะไรเอ่ย อันนี้ ใครอยากได้ห้าเสือมะเดื่อฝรั่งห้าเสือ อันนี้มาติเน่ลิมาด้าหรือว่า เอ็ม อาร์ นั่นเองเพื่อนๆ เอ็ม อาร์ ต้นนี้กิ่งใหญ่มากนะ แล้วก็ใส่กระถาง เอ็ม อาร์ เนี่ยผมจะขายราคาสามร้อยนะครับ นะถือว่าราคาพร้อมปลูกสามร้อยสำหรับมะเดื่อฝรั่งห้าเสือ มาติเน่ลิมาด้านะครับกำลังแตกกิ่งเลยนี่แตกกิ่งมาแล้วกิ่งใหญ่มาก กิ่งใหญ่กว่านิ้วผมอะ สามร้อย ใส่กระถางเรียบร้อยนะครับค่าส่งจะบอกว่าค่าส่งถ้าเป็นกระถางเนี่ย ราคาจะสูงนิดนึงนะครับเพราะว่ากระถางมันจะมีดินค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆ ก็มันจะหนักอะเอาง่ายๆมันจะหนักนิดนึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยผมจะกระทบอันนี้เรื่อยเลย ค่อนข้างเยอะแบ็คแจ็คเดี๋ยวให้ดูแบ็คแจ็คเผื่อใครสนใจ เออ แบ็คแจ็คมีหลายกระถาง นี่อันนี้แบ็คแจ็ค ก็จะประมาณนี้อันนี้ดูไซส์ผมนะประมาณนี้นะครับอันนี้แบ็คแจ็ค นี่ ปึ๊บ ผมพลาดตรงที่ว่าไมค์มัน ไมค์มันเสียเพื่อนๆเสียงมันอาจจะเบานิดนึงนะ แต่พยายามเดี๋ยวเร่งเสียงให้อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นแบ็คแจ็คอีกอันเหมือนกันดูกิ่งเห็นไหมเนี่ย กิ่งกำลังแตกยอดเลยแบบบึ้มบึ้มบึ้มเลย นี่ตัวอย่างอ่ะ โดยประมาณโดยประมาณ เอ่อ แอล ดี เอ อันนี้ แอล ดี เอ แอล ดี เอ อันนี้อันนี้ไม่มีใบแต่มีลูกติดอยู่สองอัน แอล ดี เอ แล้วก็ อันนี้ก็ แอล ดี เอ อึ๊บ อืม อันนี้ แอล ดี เอ นี่กำลังแตกอันนี้แสดงว่าน่าจะตัดมาชำได้สักระยะหนึ่งแล้วเพราะว่ากิ่งเขาเริ่มแตกยอดนะครับ อันนี้อีลักกี้ เดี๋ยวให้ดู อีลักกี้อ่ะ นี่ อิลักกี้สามพันอิลักกี้นี่เป็นมะเดื่อฝรั่งที่อึดถึกทนนะแล้วก็ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ ลูกเป็นสีดำ ปลูกง่ายมากนะครับ จะให้มันต้องพูดว่ามันทนไหม ถ้าจะบอกว่ามันทนไหมจะบอกว่า ทำยังไงให้มันตายดีกว่า <laughs> สำหรับอิลักกี้นะอิลักกี้นะเพื่อนๆหรือว่าไอราจินั่นเอง นี่ อันนี้ติดลูกแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแม่เขาทำเมื่อไหร่นะ แต่ว่าลูกเขามาแล้วเห็นไหมมีลูกติดมาแล้วหนึ่งหนึ่งต้น อิลักกี้นี่แค่ร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมกระถางนะเพื่อนๆ เป็นมะเดื่อฝรั่งใบโพสวยหนา ใบทำชาได้เหมือนกันมะเดื่อทุกสายพันธุ์ ใบเนี่ยสามารถนำไปตากแห้งแล้วก็ทำชาได้นะครับ หอม ใครอยากให้หอมมากยิ่งขึ้นก็ ตากแห้งเราก็เอามาคั่วไฟอ่อนๆใส่กระทะนะคั่วแล้วก็ใช้มือบีบใบไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนประมาณเจ็ดนาทีนะเขาก็จะหอมแล้วก็ชงชา เพื่อบำรุงร่างกายนะครับทำให้เลือดไหลเวียนได้ค่อนข้างสะดวกนะ ก็คือดีเลยอะนะใบชา ผลเขาเนี่ยสามารถ ทานสุกได้นะครับ แล้วก็ สามารถ ทานดิบเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกได้ทุกสายพันธุ์นะ แล้วก็สามารถนำไปผัดเผ็ดใส่ไก่ได้ ผมเคยทำคลิปทำไปแบบสดๆไปแล้วลองไปหาดูกันได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ นี่นะผมไว้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะเพื่อนๆจะอยู่ประมาณนี้นะคือจะบอกว่า ทักไลน์นะครับไลน์ ไอ ดี บ้านสวนวาสนาดีนะครับแล้วก็หรือว่าเพจนะครับย้ำนะครับเพจบ้านสวนวาสนาดีทักข้อความมาแล้วก็มาคุยนะครับการตอบเนี่ยจะบอกว่าอาจจะ ไม่ได้ตอบแบบทันใจนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายแบบเป็นทางการนะครับเพื่อนๆก็คือ เอ่อเราเป็นเขาเรียกว่าทำเป็นอาชีพเสริมนะแล้วก็ปลูกไว้ทานด้วยนะแล้วทีนี้ มีงานหรือว่ากิจกรรมอย่างอื่นของทางสวนด้วยนะครับก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> จะไม่ได้มานั่งเฝ้าหน้าจอเออต้องพูดอย่างนี้อาจจะไม่ได้นั่งมาเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาเพราะว่าถ้ามีเขาว่างก็จะ จะอ่ามาดูข้อความอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆนะอันนี้ ดูจะบอกว่า สะระแหน่ของแม่โห ปลูกใส่ดินกระถางใส่ดิน ปกติหน้าหนาวมันจะต้องยุบใช่ไหมโคตรงามเลย จะบอกว่าที่สวนคือดินเนี่ยเป็นดินหมักใบก้ามปูแม่เขาหมักเองอันนี้เป็นต้นใหญ่ก็คือปกติแล้วเนี่ยเขาจะพักตัวอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์เรานะครับซึ่งอายุก็หลายปีแล้วนะครับก็นี่กิ่งใหญ่ๆก็ตัดไปแล้วก็จะประมาณนี้อันนี้นะครับให้ดูคร่าวๆก็คือสวนที่เราปลูกไว้สายพันธุ์ที่ผมนำมาปลูกที่สวนนะจริงๆสมัยก่อนน่าจะมีเกินหนึ่งร้อยห้าสิบพันนะครับแล้วก็อันไหนที่มัน ไม่เหมาะกับการปลูกกลางแจ้ง ก็ มันก็โดนคัดออกไปนะแล้วก็อันที่เหลือๆอยู่เนี่ยก็จะบอกว่า ก็เป็นสายพันธุ์ที่เพื่อนๆเห็นแหละหนึ่งผมจะเน้นเรื่องปลูกง่ายโตเร็วอึดถึกทนนะครับรสชาติอร่อยจริงๆแล้วมีหลายท่านบอกว่าพันธุ์ไหนอร่อยที่สุดผมจะบอกว่า ถ้าดูแลดีนะครับรสชาติหวานเนี่ยคือถ้าเขาออกลูกหรือว่าผลเขาใกล้สุกเนี่ย ต้องควบคุมน้ำนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะเขาจะรสชาติค่อนข้างดีเลยนะ อ่ะก็จะประมาณนี้ นะจะประมาณนี้ สำหรับมะเดื่อฝรั่งนะครับ สำหรับ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวผมจะต้องออกไปทำธุระต่อนะเพื่อนๆก็นี่เลยให้ดู รอบๆอันนี้มีเลี้ยงไก่ด้วย เออ นี่ จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ยังไงใครสนใจก็ลองทักข้อความมาแล้วก็รายละเอียดเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี เพจผมจะทิ้งไว้ที่ ปักหมุดไว้ที่ข้อความก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับคลิปอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับเพื่อนๆก็คือถ่ายจากโทรศัพท์แล้วก็เดี๋ยวอัพลงเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับผมโอเคไปแล้วสวัสดีครับ